ย
เขาไม่ให้ออกกล้อง อย่าปากดี
ทำไมวะ
ผมไม่ได้มาคนเดียว
ไม่ได้มาคนเดียว
มวยเนี่ยมันต้องมีอาจารย์
เฮ้ยมึง
ศิษย์ไม่มีครูเหมือนงูไม่มีพิษ
มีเทรนเนอร์มาด้วยเหรอ ไหนขอดูหน่อย ครูมันจะครูเดียวกับเราหรือเปล่าวะ
อากู อากูครับ อากู
เขาเฮ้ยมึงไม่เรียกอาจารย์นะ
เขาชื่อกู
อ๋อ
พบกับน้องบีเอ็มครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้หนูเฮ้ยโอ้ยบอกกูใจเย็นเนี่ยเฮ้ย
ยัง
อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
ว่ามึง
หน้ามึงไง
มันชื่อไอ้บาย ไอ้บาย
ใช่ มันดูถูกไงไอ้ป๊อตไอ้ป๊อต
อ๋อ
ไอ้บาย อันนี้
หาเรื่องกูซะแล้ว
อกขวาสักอะไร อกซ้ายสักอะไร หันหลังหน่อยดิ
หันหลังไง
หันหลัง ข้างหลังสักอะไร สักตีน
สองติง
ถ้างั้นในช่วงแรก
ครับผม
เพื่อเป็นการเคารพนึกถึงครูบาอาจารย์
ครับผม
เดี๋ยวเราให้ไหว้ครูก่อนเลย
ได้เลยครับ
ไอ้หนูไหว้ครูลูก
อากูอย่าทำให้ผมขายหน้า
ไหว้ครูหน่อย
อากูลูกไอ้กาม
ไหว้ครู
เฮ้ยชื่ออะไรนะ
อากูลูกไอ้กาม
ช่วงแรกครับเป็นการไหว้ครู จากนักมวยทั้งคู่ระหว่างผู้กามกับตองอู
ไหว้ครูด้วย
วัฒนธรรมครับ จาก แม่ไม้มวยไทย
ชมกัน
ก่อนจะเริ่มชกครับต้องมีการไหว้ครู
ได้ครับนี่ท่าแมงป่อง
การไหว้ครูจะมีกระบวนท่าครับในการไหว้นี่
ครูเดียวกันรำเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงไหว้ครูอะไรเนี่ย มึงไหว้ครูมึงอยู่เทคไหว้ครู
พ่อแม่เป็นพระเอกนางเอกจริงเปล่าวะ
นี่ครับ
เอาแล้วครับ
ทุกการไหว้ครูครับจะมีการข่มขวัญคู่ต่อสู้
เฮ้ย พี่ก็อย่าไปไหว้ตรงอื่นสิ
เราจะเริ่มดูความได้เปรียบครับของนักมวยแต่ละคนจากลีลาการไหว้ครูว่าจะข่มขวัญคู่ต่อสู้ได้มากขนาดไหน เฮ้ย
อย่าหาเรื่องกัน
เฮ้ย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 ครูมึง ครูมึงยังใส่แพมเพิร์สอยู่เลยเนี่ย
เฮ้ย
มึงดึงผิดดิ
เดี๋ยวไอ้ที่อยู่ข้างในมันจะออกมา เข้าตูด
โอ้เครียดเลย
เข้าวินเข้าวิน
เอ้ยอ้าว
เข้า
ไงเนี่ยเดินมาเจอกันตรงกลางแล้ว
มันก็จะโอ้หลบหลบหลบเขาหน่อยหลบหลบเขาหน่อยเดี๋ยวเจอกันในเวทีลอดขา
โอ้โหติดเชือก
เป็นสิริมงคลลูกลอดท้องช้าง
ไหว ไม่ใช่
และเห็นมีงวงอยู่อันเบ้อเร่อเทอเลยนะ
ไหว อ่ะ
เอ้ย
อ้าวเฮ้ย
ไม่มีอะไรพี่
เอ้ย
ไม่มีอะไร
ว่าอะไรอ่ะ
หลบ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 
เฮ้ย ไม่รอดนะลูก
เขาเรียกว่าแย่ลังมด แย่ลังมด
นี่ครับลีลาการไล่รำครับจากแม่ไม้มวยไทยท่านี้ก็เป็นท่าพระรามแผงสอน
หยิบขึ้นมาเล็งแล้ว เฮ้ยรับได้ เพี้ย แม่ ตลกตลก
แม่ ไอ้หนูอย่าไปยอมเขาลูก
เรียนถูกก็ต้องเรียนแก้ เฮ้ยรับได้ ฮะ ทิ้ง แม่ นี่ครับผมถูกใจ
ยังไม่ยอมครับนักมวยจากผู้กาม
ถูกใจอากู
ดอกสุดท้ายเล็งยิง เฮ้ยหลบได้อ้าวเฮ้ย
เอาเฮ้ย
มึงหลบทำไมอ่ะ
มึงมาดึงออกเลย
มันตายแล้วยึดคณะเลย
อ้าว
ต้องคอยแปลให้มึงอีก
เฮ้ยบอกนักมวยไปรับรางวัลด้วย
เนี่ย
ไปรับรางวัล
รับรางวัลด้วยครับเชิญอากูรับรางวัล
โอ้ โห
เชิญติดที่หนังหัวนมได้เลยครับ
เฮ้ยไม่ได้
สุดยอด
เออ
ติดที่เพิ่น โอ้โห ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แล้วว่านอนสอนง่ายมากเลย
อยู่เฉยๆที่อยู่เฉยๆ
ไหว้ครูเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
มาเชิญนักมวยทั้งสองกลางเวทีเคารพกติกานะครับห้ามต่อยต่ำกว่าเข็มขัดถ้ากรรมการสั่งหยุดต้องหยุดนะครับนะเข้าใจนะ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟังกรรมการก่อนเดี๋ยวค่อยชกแยกย้ายถอดมงคล ให้
อากูครับ ก่อนที่ผมจะต่อยมวยผมอยากให้อากู ถอดมงคลเพื่อเป็นสิริมงคลครับอากูอากูครับอากูไอ้กู
โอ้
เฮ้ย
รับรางวัลนู้นเลย เดี๋ยววิ่ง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 
เอารางวัลกัน
เฮ้ยระวังเลย
วิ่งวิ่ง วิ่ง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 
นักเลงเว้ยนักเลงอาจารย์กูอะ
ระวังกันเลย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณด้วย
ขอบคุณครับ
เออ
ขอบคุณครับ
ว่าขอเพื่อนบาดตูดเชื่อกูไหม
ก็มึงดึงขึ้นมาทำไมล่ะน่ะ
ไม่รู้นะผมไม่ทันได้มองครับ
มึงแก้ไขซะเลยนะไอ้ตัวดึงอ่ะแก้ไขด้วย
มา
ถอดมงคลให้อาก่อน
นะ
ถอดมงคล
ถอดมงคลถอดมงคลก่อน
ถอดมงคลครับ
ถอดเนี่ย
ถอดมงคลให้อาพนมมือ
เอาออกสิ
อันนี้มันต้องขังของขังพน้มมือไหว้ก่อนเอาไหว้ก่อนไหว้ก่อนไหว้
โอ
มันส่งมันจะภาษา โอ้ยทำไมมึงเลี้ยงง่ายจังวะ ทำไมมึงพูดอะไรก็เชื่อจะฟังอยู่นะ นะโม
ถอดออกก่อนด้วยถอดออกถอดออกถอดออก
เอาออกเอาออก
เอาออกดึง
เออ
ดึงดึง
จะชนะไหมเนี่ย
เหี้ยจมูกแตกแล้วมั้ง ขอบคุณมากครับอากู
เอา
มานี่มา
ให้พี่เขาถอดมงคลหน่อย
อากูมันนะ
กูมานี่มา
ไปไอ้หนูมึงนักมวยจากอิหร่านปะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ชอบ
พร้อมนักมวยทั้งสอง
เป็นไรอ่ะ
เชิญ ยกที่หนึ่งชก
เอาแล้วตอนนี้เกิดการต่อสู้กันระหว่างฝ่าย
เฮ้ยสู้เขาด้วย
แล้วมวย
ตองอูและฝ่ายพุกาม
ผู้กามต่อยซ้ายผู้กามต่อยขวาผู้กามต่อยซ้ายต่อยขวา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 ขวาดิมาดิตีเข่า
ตอนนี้เกิดอะไรกับชวาผมก็รับผมก็รับผมรับได้ผมรับได้หมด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  ซ้ายขวามาดิ
เอา อะไร
เราพึ่งพามันไม่ได้แล้ววะ เดี๋ยว
อ้าวไฟดับไปแล้ว ยังไม่ได้พากเฮ้ยไปชก
ต่อยกันเลย
ตอนนี้ครับนักมวยสองจะต้องกลางเวทีนักมวยจากผู้กามตัดสินใจ เย็บซ้ายเย็บขวาเย็บซ้ายเย็บขวานักมวยตองอูไม่ยอมครับเย็บกลับเย็บกลับนักมวยจากผู้กามปัดป้องปัดป้องปัดป้อง
เอาเลยเพื่อน เอาเลย ต่อยเลย
ปัดป้องปัดป้องเดี๋ยว ทำอะไร
เอาเมื่อกี้บอกว่าอะไรอะ เอาไม้มาดิ
อ๋อ มึงทำอะไร
ปัดป้อง
ไหนปัด ไหนป้อง มึงบ้ามึงเป็นไส้อิ๋วไงเนี่ยหมายถึงปัดป้องมันนี่นักมวยอ่ะเอาไป
เอาเลยเพื่อนเล็งเลย
นักมวย
ชนะให้ได้เพื่อนไป
ตอนนี้ครับนักมวยทั้งสองจดจ้องกลางเวทีนักมวยจากผู้การตัดสินใจทิ้งหมัดซ้าย ตัดสินใจทิ้งหมัดขวาและเข้าไปต่อย เป็นไร
นวมกูหายไปไหนอะ
เอาแล้วมึงทิ้งไปทำไมเล่า
ก็มึงบอกที่มันซ้ายมันขวา
กูหมายถึงทิ้งใส่ชายโครงมัน
แล้วเอาไงล่ะ
เอาไงเลยแล้วนวมกูโกงไว้ด้วยโกงน้ำหนักไว้ด้วยนวมอ่ะ
มันเอาไปแล้ว
มันเอาไปแล้วมึงก็ต้องปัดป้องให้ดีไป
ไปสู้
ช็อต ตอนนี้ครับนวมโกงมาอยู่ที่นักมวยจากตองอูนักมวยจากตองอูเลยใจเย็บซ้าย เย็บขวา เย็บซ้ายเย็บขวาเอาประคาดฮะฮะฮะ
เฮ้ย ไม่ต่อยมันเล่า
เหี้ยมึงใส่ให้กูอ่ะ
หมดยกที่หนึ่งแยกเลย
ไม่ได้
เก็บนวมไปเลย
ยังไม่เข้าเป้าเลย
พัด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 
ยังไงเนี่ย
พัดพัดพัด
นี่เดี๋ยวกูพากเข้าข้างมึงนะ กูพากยังไงมึงต่อยอย่างนั้นเลย
นี่ต้องให้อาจารย์สอน
เล็งมันให้ดีๆต่อยตรงไหน ต่อยจมูกมันทำไมต้องต่อยจมูกอ่ะ
มึงทำมา
มันทำมาต่อยจมูกแม่งเลย
เอออ๋อ
ขอบใจมากอะกูโอเคโอเค
โอ้ครับครูครับ
มันมีวางแผนการด้วยมานักมวย ยกที่สองชก ตอนนี้ครับนักมวยเข้ามาต่อยกันกลางเวทีครับจดจ้องก็อยู่ ผู้กามใช้เจาะยาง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 นักมวยอยากตูเจาะยาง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 
สู้มันดิ สู้มัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย เป็นไร
เหี้ยเขียวแล้ว กูดูตีนมึงกับรูปร่างกูด้วย
กูขอโทษกูพากผิดเฮ้ยเดี๋ยวกูพากให้มึงด้วย
มึงก็ไม่เคยพูดอย่างนี้
เดี๋ยวกูพากเข้าข้างมึงเอาไหมขอโทษขอโทษ
มึงเล่นธรรมดาเด็ลิเกอะแค่การแสดงเอาแค่ทีพอแม่งเตะจริงจัง
อ่ะ ชก
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวพากให้เดี๋ยวพากให้ตอนนี้ครับแต่เมื่อนักมวยจากตองอูโดนเจาะยางจึงตัดสินใจแก้เกมด้วยหมัดสอยดาว
เอออีมัดซอยดาว แฟบ
โอ้อยากได้พัดลม
ไอ้ ทำอะไรเนี่ย
มันบอกมัดซอยดาว
หมัดสอยดาวไม่ใช่แบบนี้มันหมัดสอยดาวต้องเสยไปคาง
อ๋อ
เดี๋ยวกูพาเข้าข้างเดี๋ยวพาเข้าข้างตอนนี้ครับนักมวยสองอยู่กลางเวทีมึงมองหน้าไหมวะ นักมวยสองครับอยู่กลางเวทีนักมวยตองอูครับหาวิธีเข้าไปเจาะยางเจาะยางเจาะยาง เจาะยาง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 โอ้โหนักมวยจากตองอูครับเจาะยางแม่นมากอะไร
กับเมืองเหรอเฮียนี่เก่ง
มึงก็เจาะยางให้มันโดนดิ
มึงไม่เล่นมั้งอ่ะมึงไม่โดนมั้งอ่ะ มึงก็เล่นดีๆด้วย
ไอ้หนูเอางี้คุกวงในและเข่าแม่งเลย
เออ
ชกตอนนี้ครับมวยสองเข้ามาคุกวงในครับ
นักมวยเข้า
พยายามจะแลกเข่ากันกลางเวทีพยายามเข้าคุกวงในนัวเนียนัวเนียอยู่ในวงในพยายามเข้าคุกหาจังหวะตีหาจังหวะศอกตอนนี้มุดแล้วครับมุดเข้าไปแล้วมุดเข้าไปแล้ว โอ้โห
โอ้ย君のとぬさぬなんてにたるにしょひころさ
เฮ้ย
ไว้
ทำอะไรกันเนี่ย
นะบอยฮุบวงในไง
มึงไปฉีกเสื้อเขาทำไม
เอ้าก็มีอารมณ์
ต่อยมวยมีอารมณ์ได้ยังไง
มีลมโมโห
อ๋อ ไอ้หนูเป็นไงบ้างลูก
นะ
อะไร
วานบอกนะคนนั้นหน่อยดิ
ว่าอะไร
เขารู้จักเต่าเหยียบโลกไหม
เขาใช้อยู่
กินมันสบู่บูด
มาชกยกสุดท้าย ตอนนี้ครับนักมวยทั้งสองอยู่กันกลางเวทีนักมวยจากตองอูตัดสินใจใช้ท่าไม้ตายครับ ตัดสินใจใช้ท่า ฤาษีบทยา
เฮ้ยอย่าประมาท้นะ
เอ ยดูจังหวะเนี่ย
ดูครับแม่ไม้มวยไทย
น็อกเลยเพื่อน
จากตำราของโบราณ
เอาไว้มึงเอาไว้มึงเอาไว้มึงเอา แล้วก็เลยสอกมันเลยเอา
ศอกศอก
สอกมัน
ศอก
มาเลย
ศอกเฮ้ย อะไรเนี่ย เป็นไรเนี่ย ฮะ เกิดอะไรขึ้น ฟาวไง
มันเอาไข่มาดุนตา
เฮ้ย มันเอาอะไรมาแทงตาไม่รู้
เนี่ยเจ็บตามองไม่เห็นเนี่ยมันแทงตา
ไอ้หนูมึงท่าฤาษีบทยาวขึ้นไปมึงก็ปุ๊บลงนี่
ก็มันเอาหัวมุบมามันสอกไม่ได้อะ
ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่เว้นระยะห่างหน่อยแล้วเอาข้อศอกบดลงไปที่กลางกระบับ
อ๋อเว้นระยะเว้นระยะหน่อย
เว้นระยะ
ครับครับ
ไปชก นี่ครับแม่ไม้มวยไทยจากโบราณครับ หนึ่งในกระบวนท่าฤาษีบทยา มาแล้ว
เข้าไป
ตายแน่
เฮ้ย มึงเป็นไรอ่ะมานี่
พี่มันแย้มถี่หายใจไม่ทันเลย
มึงขึ้นไปเย็บอะไรบนนั้นอ่ะ
เว้นระยะ
ไม่ต้องเว้นระยะแล้ว
ไอ้ลูกศิษย์ฟังอาจารย์
ตอบ ว่าไง อะไรนะ
เดาเข้าไป
ต่อยเข้าไปลูกต่อยเข้าไป
เอาจริงจังดินะ จริงจังหน่อยดิอันนี้เอาจริงนะสองนะทำตรง
ศอกเขาจะได้มึน
เอาแบบเมื่อกี้เลยนะ เอาแบบเมื่อกี้เลยเมื่อกี้มึงได้เปรียบมันเยอะเลยอะ
ท่าไม้ตายครับท่านี้ ฤาษีบทยา
โอ้ย โอ้ยมึง เจอกูแน่
ศอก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  ศอก ศอก
ไอ้นั่นไม่กลัวศอกเลยกลัวเอวอย่างเดียว
ศอก
เฮ้ยทำไมไม่ศอกมันน่ะ
โอ้ย
อะไรแล้วแค่เนี้ยเองเหนื่อยแล้วเหรอ
บาทมันแพมเพิร์ส
เวรกรรมมึงทำมันไว้อะ
เอาดีๆนี่นะ
เอามันศอกเลยศอกให้มันเมามันจะได้น็อก ฤาษีบทยาจังหวะนี้ เฮ้ยโอ้โห ทำให้นักมวยจากผู้กามครับ
เฮ้ยตั้งหลักหน่อย
มึนในจังหวะนี้
อะไรเพื่อน
จะน็อกแหล่ไม่น็อกแหล่แต่นักมวยจากตองอูครับกำลังจะเข้าไปน็อกสายตาของเขาดันเหลือบไปเห็นสาวงามจากผู้กามประเทศทำให้เขาละสายตาจากคู่ต่อสู้นักมวยจากผู้กามฟื้นขึ้นมาได้ใช้ท่าบาทาลูกพัก ทำให้นักมวยจากตองอูน็อกไปในที่สุดครับ เป็นไงครับเห็นจังหวะน็อกไหมครับเห็นไหมฮะ ไม่เห็น อีกรอบหนึ่งเหรอครับ ขอดูอีกรอบหนึ่งเนาะเมื่อกี้มันไวมันเกิดขึ้นไวมากไอ้หนูพี่เขาอยากดูอีกรอบหนึ่ง replay ภาพใหม่ สำหรับท่านผู้ชมที่ยังมองไม่ทันนะครับจังหวะนี้นักมวยจากตองอูกำลังจะเข้ามาน็อกแต่เขาเหลือบไปเห็นสาวงามจากพุกามประเทศยั่วยวนกวนอยู่ข้างเวทีทำให้เขาละสายตาจากคู่ต่อสู้นักมวยจากพุกามฟื้นกลับมาได้ตัดสินใจใช้ท่าบาทาลูกพาน
เฮ้ย เพื่อน
โดนเข้าไปที่จุดสำคัญครับ ทำให้นักมวยจากตองอูน็อกไปในที่สุด ข้างหลังเห็นไหมครับ เห็นชัดไหม อ่ะตอบให้พร้อมๆกัน1 2 3เห็นไหม ไอ้หนูพี่เขาอยากดู
ทำไมไม่มาไวๆจะได้นั่งข้างหน้า มันชัดนั่งตรงนั้นนะไม่ค่อยเห็นหรอก เดี๋ยวเล่นให้ดูอีกรอบตั้งใจดูนะ แม่รู้ปะเนี่ยรู้เปล่า
เฮ้ยจะไปดุทำไมมึงไม่ต้องดุนี่
ไม่ได้ดูเป็นคนเสียงดัง
พวกแม่พวกพี่เขาไม่เห็นเนี่ยเดี๋ยวเขาเห็นปุ๊บเนี่ยเขาสงสารว่าเหมือนแอนตาซินไงถ้าแตกปุ๊บเขาจ่ายเข็มละ500 เดี๋ยวมึงโดนบ่อยๆเข้าเขาก็ให้รางวัล
อ๋อ อ่ะ จริงป่ะ โดนหนักๆให้รางวัลเลย
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวก็ได้500ตรงนี้อ่ะ
มึงถีบมาให้เต็มหน้าเลย
เดี๋ยวก็ได้
มา
จังหวะนี้ครับจังหวะน็อกของนักมวย ในขณะที่เขาจะเข้ามาน็อกสายตาเขาเหลือบไปเห็นสาวงามโอ้โห ไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะ แต่เขาครับก็เสียสมาธิไปกับสาวงามคนนี้ทำให้นักมวยจากคุกคามตัดสินใจใช้ท่าบาทาลูกพา นี่เป็นท่าหนึ่งครับในแม่ไม้มวยไทย บาทาลูกพัด หรืออีกท่าหนึ่งเป็นมอนยันหลัง
โหมันอุดจมูกด้วย
ท่านผู้ชมอาจจะเห็นกันชัดนะครับจากวันนี้ทำให้นักมวยจากตองอูน็อกไปในที่สุด ชัดไหมครับ ศาลาข้างหลังเห็นไหม ไม่เห็น
ย้ายศาลามานี่
เฮ้ย
มานี่
เดี๋ยว
เขามีตรงนี้แล้ว
เขาอยู่ไกลไงเขานั่งเขามองไม่เห็น
มาดูใกล้ๆนี่ ไอ้นี่ก็ตีนเหม็น
เหม็นเป็นมุก
มึงใส่แล้วคือของจริง มึงไปซะเดี๋ยวนี้นะขอเดชะ
ไม่แพ้
กระหม่อมแพ้พระเจ้าค่ะ
ตอนนี้นักมวยจากผู้การได้รับชัยชนะพระเจ้าค่ะ
แพ้ได้ไงวะ
เก่งมาก
ถือว่าเสมอกัน
อาจารย์ไป
แต่ราคายังอยู่พระเจ้าค่ะ
ฝั่งตองอู
ไปแล้วเฮ้ยไปเลย ไม่ดึงกางเกงมันดึงผ้าอ้อมมัน
เชิญยอดขุนพล รอบนี้มนทยา
พระเจ้าค่ะ
ช่วยกอบกู้หน้า